คือเมนูพี่เลยวะยาย
ตำมะโถ ตำมะโถเส้นหน่อไม้ส้ม และอันนั้นเลย
ตอนมาดูคือเส้นหน่อไม้ส้ม
แล้วมันแกงเห็ดแซ่บเลย เมนู
แม่นอยู่บ่เป็นเฮาเดียวอยู่
แม่น แม่ ตำเส้นส้มนี่เส้นส้มเดียว ค่อยชิมเอาลองชิม
มาโทษยี่สวนมาเนี่ย
โทษที่ศูนย์
อ๋อยายยายปูเอง
ใจหลังบ้าน
อ๋อ เป็นหน่วยเฮยอยู่ดิ
เออเป็นแล้ว
มาโท
ที่มาโทษวันนี้
มาโทษไร้สารบ่
ไร้สารพิษ ไม่เสื่อมเลย
อันนี้ยายนึ่งพี่เลยเนี่ย
ตอนนี้มันก็ต้ม
นึ่งนึ่งนึ่งปลานิลกับมัน เฟิง นะ
ยังตอนนั้นมาเนี่ยนะ
แซ่บ
ตอนนั้นจะฟ้าสุด
แกงพี่เลอนี่ผัด โอ้แกงเห็ด โอ้หน่อไม้ส้ม
เส้นไหมส้มเออเส้น
มันละมีเค็มบ่
นี่ นะคะเส้นเลย อ๋อไปได้ไปทางเลย
ปลาแดะอันนี้ปลาแดะต้มเหรอยาย
ต้ม
มันยังมีข้าวดิ พงโน่เคิงซอง
มันก็คือ ใส่ผงมากมาก
อืมกลิ่นหอมดิ ข้าวตำกระเทียมเสยใหญ่
เออไม่ใช่เลยแค่เรามีมาก
บ่ คันตำคันตำมาโทษนะเฮาเฮาเฮามีเซอร์กระเทียม
ตามเส้นมาโทษ เรามีต้องใส่กระเทียม อร่อยหรือไม่อร่อย
อ๋อเฮาตำและเฮานี้นะ
ชิมดูสิ
พงโน่มีพ่อ
อ๋อ
พ่อบ่
เอา ผลหวานเนาะ ผมโลกเขาจะเรียกผมชอบเอาชิม
โอ้ยนี่นะแจ้วบองอันยายบองเองบ่หรือว่านากี้บองอะ เฮ็ดเฟิงกำลังเป็นตาแซ่บนะ
แต่
ไม่สุดยอด